วันนี้มาดูบ้านทำเลดีๆกันอีกสักหลังนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่หมู่บ้านรุ่งเรืองเฮ้าส์สองนะคะ ลำลูกกาคลองสี่ ใกล้ตลาด เอ ซี นิดเดียวค่ะ เนื้อที่ ยี่สิบสอง ตารางวานะคะ ขนาด สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ รีโนเวทตกแต่งต่อเติมพร้อมอยู่กันเลยทีเดียวค่ะ โรงรถหน้าบ้านนะคะ ก็มีการต่อเติมหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมอยู่มากๆเลย เข้ามาดูในบ้านกันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ จะไม่มีฝ้าทำให้เพดานเนี่ยมีความสูงโปร่งมากๆเลยทีเดียวค่ะ สูงเกือบ สาม เมตรเลยนะคะ ห้องน้ำนะคะ มีการปูกระเบื้องพื้นใหม่ รวมถึงเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ ห้องครัวเป็นส่วนที่ต่อเติมขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวให้แล้ว ตกแต่งผนังด้วยกระเบื้องโมเสกสวยงาม หลังคาห้องครัวจะยกสูงนะคะ ติดตั้งลูกหมุนระบายอากาศให้แล้ว มีหลังคาโปร่งแสงเพื่อเพิ่มแสงสว่างในเวลากลางวันด้วยค่ะ ท่านที่ชอบทำกับข้าวน่าจะถูกใจกันนะคะ ตามพาไปดูชั้นบนกันค่ะ ชั้นบนนะคะก็จะมีพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้นะคะ สามารถวางหิ้งพระก็ได้ค่ะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ ชั้นบนจะมีห้องน้ำหนึ่งห้อง พื้นกระเบื้องชั้นบนปูใหม่ทั้งหมดนะคะ รวมถึงห้องน้ำเราก็ปูกระเบื้องพื้นให้ใหม่ และเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ค่ะ ใครสนใจหมู่บ้านรุ่งเรืองเฮ้าส์สองนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อแพรวเข้ามาได้ค่ะ ทำเลต้นโครงการเลยค่ะ ห่างจากถนนไสวประชาราษฎร์เนี่ยแค่ เจ็ดสิบห้า เมตรเท่านั้นเอง ด้านหลังบ้านนี้นะคะ ก็จะติดกับสวนของหมู่บ้านอื่นค่ะ อากาศถ่ายเทดีมากๆเลย ท่านไหนสนใจสามารถนัดชมบ้านได้ทุกวันเลยนะคะ